ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนแลงๆ พี่น้อง มื้อนี้ก็มีโอกาสพาพี่พาน้องมาชมเส้นทางคือเก่าเด้อพี่น้อง ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 201 ครับ 201 ช่วงอำเภอแก้งคร้อนะครับ อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ ไปอำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ ชีวิตคือการเดินทางนะครับ การเดินทางคือประสบการณ์ ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ แก้งคร้อ ภูเขียว ระยะทางก็ประมาณ 34 35 กิโลนะครับ ประมาณ 35 กิโล ปัจจุบันนี่ก็เป็นถนนสี่เลนครับ สี่เลน ที่ได้รับการปรับปรุงแล้วนะครับ แต่ก่อนเนี่ยหลุมบ่อว่ามันผิวพระจันทร์ เดี๋ยวนี้ดีขึ้นหลายนะครับ ดีขึ้นหลาย เป็นถนนสายหลักนี่ล่ะเนาะ ที่สิไปกรุงเทพฯ กรุงไทยของคนอยู่แถวหนองบัวลำภู อยู่แถวชุมแพ อยู่แถวภูกระดึง แถวนี้นะครับ เที่ยวกรุงไทยก็สะดวก หรือไปภาคตะวันออกก็สะดวกนะครับ เส้นนี้ ไปฮอดโคราชแล้วไปไสก็ได้นะครับ เนี่ย ไทเมืองเลยเขาเจ้าสิไปชลบุรี ไประยอง เนี่ย เขาเจ้าก็มานี่ล่ะพี่น้อง มา 201 นี่ล่ะนะครับ แล้วก็มาชุมแพ มาวังสะพุง มาภูกระดึง มาชุมแพ ชุมแพก็ใส่ภูเขียว ภูเขียวก็ใส่แก้งคร้อ แก้งคร้อเข้าชัยภูมิ จตุรัส หนองบัวโคก ด่านขุนทด ฮอดสีคิ้ว สีคิ้วปั๊บก็ไป 304 นะครับ เส้น 304 โคราช ไปนครราชสีมา กบินทร์บุรีนะครับ นครราชสีมา ฉะเชิงเทรานะครับ 304 เนี่ยนะครับ สิไปไสก็ไปนะครับ ไปได้สะดวกสบาย หรือไปลงกรุงเทพฯ ขึ้นมอเตอร์เวย์ M6 ก็ได้ หรือไปมิตรภาพ ล่วงเลยก็ได้นะครับ ได้เบิดนะครับ ถือว่าเป็นเส้นหนึ่งนะครับ ที่มีความสะดวกสบายมากเลยนะครับ เส้นนี้ รถบ่หลาย บ่หนาแน่นเท่ามิตรภาพ เส้นนี้ ประเทศไทยโดยเฉพาะภาคอีสานเนาะ ภาคอีสาน ภาคกลาง อีสานภาคกลาง ภาคตะวันออก ถนนหนทางนี่ โอ้ ปานใยแมงมุมพี่น้องเอ้ย สานกันอยู่จนหลงเนาะครับ ไปแถวตะวันออก ภาคตะวันออกนี่จนหลงเลยล่ะ จักเส้นใดไปเส้นใด สร้างขึ้นตะพึดตะพือ จนจำบ่ได้นะครับ แต่ส่ำโคราชนี่ก็พอแฮงแล้วพี่น้อง บ่อื่นไกลเลยนะครับ มาอ่านแต่ว่าไปแถวภาคตะวันออก ที่เขามีนิคมอุตสาหกรรมอิหยังมากมายแถวนั้น แถวโคราชเฮานี่ก็ โอ้ พอแฮงแล้ว จักเส้นใดเป็นเส้นใด วงแหวนรอบที่ 1 วงแหวนรอบที่ 2 โคราชเขามีรอบที่ 2 แล้วนะครับ โคราชเนี่ย แถมมีมอเตอร์เวย์อีก ช่วงจากแก้งคร้อไปหาภูเขียวนี่ไปไสได้แน่นะครับ ไปอำเภอบ้านแท่นก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวฮอดสามแยกไฟแดงข้างหน้าเฮาเนี่ย เลี้ยวขวาไปอำเภอบ้านแท่น แล่นตรงไป ไปฮอดภูเขียวก็ไปคอนสารนะครับ ไปคอนสาร ไปเขื่อนจุฬาภรณ์นะครับ เขื่อนจุฬาภรณ์ ไปได้หลายนะครับ ตรงไปกับพุ้นแล้ว ชุมแพนะครับ ไปได้หลายนะครับ เส้นทางเส้นนี้ เนี่ยดีนะครับ ดีมากๆ เลยเนี่ย เห็นมัน ขี่มาเนี่ย บ่ทันตกหลุมเทื่ออยู่ เห็นภูเขาบ่พี่น้อง ดำทะมึนอยู่ข้างหน้าเฮา สวยงามนะครับ บรรยากาศดี วิวดี เออ ดำทะมึน คือว่าจึ่งพึ่งติ ยังในเบิดนะครับ นี่คือน่าจะแม่นภูเขียวนะครับ ไปอุทยานแห่งชาติทุ่งกะมังติ นะครับ ภูเขียวนี่ เพราะว่ามีสัตว์ปงสัตว์ป่าอิหยังหลายนะครับ ไปเบิ่งไปส่องกันนะครับ บ่ทันไปเทื่อดอกนะครับ อยู่ใกล้นี่ก็บ่ได้ไป สิหาโอกาสไปจักมื้ออยู่นะครับ ฮะ เบิ่งสัตว์
บ่ มันชื่อว่าอิหยัง
ทุ่งกะมัง อุทยานแห่งชาติทุ่งกะมังนี่หยังนี่ล่ะ เพราะว่าสัตว์ป่าหลาย ข้างหน้าเฮาเลาะสามแยกแต่เก่าเนี่ย ตำรวจสิออกมาตั้งด่านเลยพี่น้อง ยามคืน ครับ ตั้งด่าน ตรวจวินัยจราจร กวดขันวินัยจราจรนะครับ บ่รู้ว่าเจ้าขันบ่ขันนะครับ กวดซื่อๆก็ได้นะครับ อาจสิบ่ขัน ทั้งขาขึ้นขาลงนั่นล่ะนะครับ รถกระจกลงเห็นหน้าสีแหลมๆนี่แม่นล่ะนะครับ หอมปานข้าวเม่า ถามหานั่นถามหานี่ เว้าไปเอามาชวนเฮาไปเยี่ยวซ้ำ
บังเอิญที่ดีแต่ผู้นั้นผู้
หน้าไข่ลึงๆ บ่กล้าชวนไปเยี่ยวนะครับ คันหน้าสีแหลมๆก็ชวนไปเยี่ยวนั่นแหละ ว่านำสามควบนั่น ไปเยี่ยว จริงแล้วเฮาสิปฏิเสธก็ได้นะครับ ปฏิเสธเขาโลด บ่ตรวจก็ได้
จะปฏิเสธได้
ได้ ปฏิเสธได้ หลายคนก็ปฏิเสธ บ่ตรวจก็ได้ อยู่นี่ไปตรวจโรงพยาบาล แต่ยากเจ้าของ ใส่กันไปแห้งละ หลายยก โอ้ย ส่วนมากเขาก็กินดีซื่อล่ะ ตรวจพ้อแล้วก็เป็นเหยื่อของเขา เรียกรับเงิน บ่อยากมีเรื่องมีราว บ่อยากมีคดีติดตัว เป็นผู้เสพซื่อมันบ่ยากเด้ คนเสพ ถือว่าเป็นผู้ป่วย เขาบ่ได้ค้าได้ขาย เนี่ยอาจสิเป็นพีระมิดก็ได้ แต่เป็นหมื่นปีก็ได้นะครับ เพราะว่าเฮาบ่รู้จัก แต่กี้อาจจะเป็นพีระมิดมันพังลงมาก็ได้ จนต้นไม้เกิดเนาะ ก้อนหินหลายๆ เป็นก้อนหินที่มันพังลงมาก็ได้ เอาเข้าไปสร้าง ทุกคน โอ้ ทางดีพี่น้อง ทางดีมากๆ เลยเนาะครับ ช่วงนี้ ช่วงที่ดีมากๆ เลยล่ะ แก้งคร้อภูเขียวนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 201 ก็ถือว่าเป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับที่ดีครับ การันตีได้เลยครับ มีความปลอดภัยสูงครับ ถึงรถบรรทุกสิแล่นหลายก็ซ่างขาล่องครับ อ่ะ ว่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ